เนี่ยคุณไพศาลเขาไม่ได้แพ้เวียดกงนะฮะ
ครับ
สหรัฐยังมีระเบิดทิ้งเวียดกงได้อีกเยอะนะยังมีทหารที่ถล่มเวียดกงได้อีกมากครับ
ครับ
แต่วันนั้นที่สหรัฐต้องถอนเนี่ยคือมีการชุมนุมของประชาชนสหรัฐนะครับ
ครับครับ
ในในวอชิงตันดีซีจำได้ไหมครับมีชุมนุมเดือนแสนเลยเพื่อจะให้ถอนทหารกลับบ้านนั่นหมายความว่าสหรัฐนี่พ่ายแพ้ทางการเมืองนะครับ
ครับครับ ครับ
เขาถึงถอนทหาร นะครับเขาจะไม่ตะลุยต่อนะครับคนที่เข้าใจยุทธพิชัยสงครามเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้คือคุณพ่ายแพ้ทางการเมืองแล้วการพ่ายแพ้ทางการเมืองก็แปลว่า ไม่ได้รับการสนับสนุนนะจากหลายๆฝ่ายการเมืองนี่มันชนะกันด้วยว่าใครมีแรงสนับสนุนมากกว่ากันถ้าประชาชนสนับสนุนคุณมากกว่าคุณชนะถ้าคุณสนับสนุนประชาชนสนับสนุนคุณน้อยกว่าคุณก็แพ้ทางการเมืองนะครับนี่คือชัยชนะและการพ่ายแพ้ทางการเมืองเพราะฉะนั้นวันนั้นสหรัฐเนี่ยก็พ่ายแพ้ทางการเมืองทำให้ต้องถอนทหารออกจากเวียดนาม วันนั้นเวียดสหรัฐเวียดนามไม่ได้ชนะทางการทหารนะครับ แต่เพียงแต่ว่าพ่ายสหรัฐเองพ่ายแพ้ทางการเมืองภายในประเทศแล้วก็ต้องถอนทหารกลับและทั่วโลกเขาก็มาด้วยแล้วกับสหรัฐในวันนั้นนะครับ
ครับครับ
ก็พ่ายแพ้ทางการเมืองเขาก็ถือเขารู้จักหยุดนะครับหรือเหมือนกองทัพอังกฤษนะครับที่พ่ายแพ้คานธีก็เหมือนกันนะครับ ต้องย้อนกลับไปดูว่าวันนั้นเนี่ยอังกฤษ ก็มีการสังหารคนอินเดียถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนนะมากกว่านั้นและโดนบาดเจ็บโอ้โหไม่รู้กี่พันในวันนั้นนะในในวันที่ทมิฬที่สุดของอินเดียวันนั้นแต่ก็ไม่สามารถจะเอาชนะประชาชนอินเดียได้ ซึ่งเขาไม่ได้อินเดียวันนั้นไม่ได้ใช้การทหารเลยนะครับทั้งๆที่คานธีเองเนี่ยมีทั้งกองกำลังมุสลิมนะมีทั้งกองกำลังฮินดูสนับสนุนอยู่แต่คานธีก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับก็ให้คนโดนยิงนี่แหละ หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วก็สุดท้ายมาพ่ายแพ้ตรงที่กฎหมายของอังกฤษนั้นไม่สามารถปกครองได้ และมีวิธีเดียวเองเท่านั้นแหละครับที่อังกฤษจะชนะอินเดียได้ก็คือการกรีธาทัพของอังกฤษเข้ามารบกับคนอินเดีย แต่อังกฤษก็ไม่ได้ทำนะครับอังกฤษก็จบแค่เกมการเมืองเพราะว่าคุณแพ้แล้วอะครับการเมืองคุณแพ้แล้วก็จะไม่ลุยการทหารเพราะรู้ดีว่าลุยการทหารไปก็จะมีแต่แพ้กับแพ้แล้วก็จะเสียหายยับเยินมากขึ้น อันนี้คนที่รู้พิชัยสงครามก็จะหยุดแค่นั้นแต่ปีห้าสามเนี่ยอำมาตย์บ้านเราเนี่ยพ่ายแพ้ทางการเมืองกับเราอย่างยับเยินเลย วันนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นมวลชนที่ออกมาเป็นล้าน แต่สิ่งที่อำมาตย์ทำแทนที่จะยอมแพ้แล้วก็มีการเลือกตั้งดีๆนะฮะไม่ครับกลับเอาทหารมาลุยแล้วก็สังหารประชาชนอีกเป็นร้อยนี่คือจุดพ่ายแพ้อย่างย่อยยับของเขาเพียงแต่ว่า สัตว์ใหญ่ครับมันไม่ล้มทันทีครับ มันไม่ล้มทันทีนะพี่มิตรสันนะคือเขายิ่งใหญ่มากแต่วันนั้นเนี่ยเขาโดนจุดตายไปแล้วคือวันนั้นจบตั้งแต่ห้าสามแล้วแล้วหลังจากห้าสามเนี่ยนะฮะถัดมาไม่กี่เดือนอภิสิทธิ์เองก็อยู่ไม่ได้ครับต้องเปิดการเลือกตั้งใหม่เห็นไหมครับจากการสังหารประชาชนวันนั้นแล้วจากนั้นก็พ่ายแพ้เรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาแล้วเขาก็อ่อนกำลังลงเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนมาถึงปีนี้ครับ
ครับผม ครับ
ปีห้าเจ็ดเนี่ยผมบอกอำมาตย์เนี่ยขณะนี้ย่อยยับ ว่าแทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ แล้วประยุทธ์จันทร์โอชาไหมในที่สุดก็พลิกตัวเองขึ้นมาในเมื่อสมดุลทางการเมืองมันเสียปั๊บประยุทธ์ก็พลิกยึดอำนาจมาอยู่ในกลุ่มบูรพาพยัคฆ์ตั้งตัวเป็นขั้วอำนาจอีกขั้วหนึ่งซึ่งพอหลุดจากทหารปั๊บอำมาตย์ก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับเพราะการเมืองก็แพ้ การทหารวันนี้ก็แยกตัวออกไปอีก ตัวเองตอนนี้ครับก็ไม่เหลืออะไรในสถานการณ์ที่พ่ายแพ้แบบนี้นะผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่เขาจะทำเขาจะทำเหมือนเดิมอีกครับเหมือนตอนที่สุเทพออกมาเหมือนตอนที่ป่วนคุณยิ่งลักษณ์นะครับ แล้วก็บีบให้ทหารทำการทำรัฐประหาร สิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้คือการกวนน้ำให้ขุ่นนี่คือสถานการณ์ที่เขาจะทำทุกครับเขาทำแบบนี้ครับถ้าแพ้กำลังน้อยกว่าจะไม่ปะทะ นะครับจะไม่ปะทะ จะหลีกอย่างที่เขาทำวันนี้เห็นไหมฮะตีและตีตีม้าเลียบค่ายเรื่อยๆอันนู่นไอ้นี่พูดมั่งไอ้นี่พูดมั่งตีม้าเลียบค่ายไปเรื่อยๆเขาจะไม่ปะทะเขาจะถอยออกแล้วก็สร้างสถานการณ์กวนน้ำให้ขุ่นรอจังหวะฉกฉวยโอกาสครับเขาจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้สถานการณ์ต่อไปแน่นอนเขาจะทำเหมือนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็คือการปล่อยให้เกิดกระแสมวลชน ทั่วไปหมดเห็นไหมฮะกว่าที่จะโค่นยิ่งลักษณ์ได้เนี่ยเขาเกิดม็อบเสอ้ายม็อบอะไรสารพัดนะกวนน้ำให้ขุ่นใช้องค์คาพยพที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเริ่มออกมาเริ่มออกเหมือนเหมือนตอนที่ทำคุณยิ่งลักษณ์วันนั้นเขาก็ไม่มีแรงแล้วนะครับแล้วเขาไม่มีแรงเขาสู้ไม่ได้เขาก็ต้องใช้ลักษณะนี้คือกวนน้ำให้ขุ่นแล้วรอไอ้ไอ้ตะกอนที่มันขึ้นตรงไหนที่มันจะเป็นประโยชน์แล้วเขาจะฉกฉวยโอกาสตรงนั้นนะครับเหมือนตอนนั้นนะครับก็มีโอกาสตรงนั้นแล้วเอาทหารบีบปรากฏว่าประยุทธ์ก็ต้องทำรัฐประหารเอง นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะทำแบบเดียวกันนะครับซึ่งผมว่าประยุทธ์ก็อ่านเกมตรงนี้ออกแล้วก็คิดว่า แต่ว่าตอนนี้คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะประยุทธ์รู้ดีนะฮะคุณทำอะไรผมไม่ได้วันนี้ทหารทั้งหมดเนี่ยผมสามารถคุมกำลังไว้หมดนะเอาหัวหัวไปนั่งแต่อย่าลืมนะวันนี้กำลังทหารวันนี้เนี่ยผมบอกว่า อ่อนแอกว่าวันที่ลักษณ์เป็นนายกอีกนะฮะวันนั้นยิ่งลักษณ์เป็นนายกเนี่ยบูรพาพยัคฆ์ยังคุมกำลังนะและทหารข้างล่างนี่ก็เอาด้วยนะ คือหมายถึงว่าเอากับรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วประยุทธ์ก็ยังอยู่ฝั่งนี้ทั้งหัวทั้งหางนี่ยังโอเคว่าผมว่ายังมั่นคงกว่าขณะนี้ แต่ขณะนี้เนี่ยความขัดแย้งในกองทัพเนี่ยนะต้องอย่าลืมว่าบูรพาพยัคฆ์เนี่ยไม่ได้มาตาม ตามกลไกที่ชอบธรรมของทหาร นะครับ มาโดยก้าวกระโดดแล้วก็เอาคนของตัวเองนั้นกระโดดข้ามหัวกระบาลใครต่อใครมาเยอะแยะนะครับข้างล่างนี่มีคนที่เสียผลประโยชน์แต่เพียงแต่ประยุทธ์เนี่ยเอาทหารตัวเองไปนั่งและคุมกำลังไว้ได้หมด กดหัวเขาไว้ได้หมดกองทัพอ่ะ เพราะนี้ไอ้ภูเขาไฟข้างล่างนี่ที่มันขุ่นๆอยู่วันนี้ประยุทธ์ก็รู้แล้ว ว่าสถานการณ์ตัวเองวันนี้ก็ดูเข้มแข็งดีแต่ข้างล่างมันมีอะไรแตะได้บ้างแล้วผมก็เชื่อว่าฝั่งอำมาตย์เองก็รู้ นะฮะ นะก็คงจะต้องดำเนินการกวนตรงนี้ออกไปให้ชัดเจนให้มีกองกำลังให้มันมีกระแสที่มันชัดเจนแล้วเดี๋ยวเขาจะหยิบฉกฉวยโอกาสพลิกสถานการณ์ที่เสียเปรียบก็เรียกว่า เราเสียเปรียบอยู่ตรงนี้ก็วนนะวนหาโอกาสไปเรื่อยๆเพราะมวยนี่มันไม่มียกนะมันไม่มีจบไม่มีนับคะแนนนะฮะมันมีแต่ชนะน็อกเพราะฉะนั้น เมื่อได้เสียเปรียบจะต้องวนไปเรื่อยๆนะหาจังหวะนี่คือนี่คืออมาตย์วันนี้ครับและผมเชื่อว่าม็อบสวนยางนะฮะคือผมก็จะดูอยู่ว่าม็อบสวนยางนี่จะมาไหวไหมแต่สัญญาณหนึ่งนะคนไทยเนี่ยมีอย่างหนึ่งผมเชื่อถ้าไม่มีการเมืองหนุนหลัง ไม่มีการจัดตั้งโดยฝ่ายการเมืองประชาชนออกมาไม่เป็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าม็อบสวนยางออกมาเยอะผมเชื่อเลยว่ามันต้องมีเงินหนุนข้างหลังมีฝ่ายการเมืองเพราะการเมืองนี่มันจะมี เครือข่ายอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองฝั่งเราพรรคประชาธิปัตย์ก็จะมีหัวคะแนนมีเครือข่ายอยู่พร้อมจะประกบมวลชนสร้างมวลชนให้ขึ้นมาได้ก็เหมือนกับทุกครั้งที่เราออกมาเสื้อแดงเองถึงจะมีมวลชนเยอะก็จริงนะแต่ถ้าไม่มีเครือข่ายที่เราที่ของนปชหรือของพรรคเพื่อไทยลงไปประสานให้เป็นเครือข่ายมันก็จะไม่มารวมกันได้เป็นล้านแบบที่เราเคยทำนะครับนะครับ แต่ก็ก็เหมือนวันนี้ครับเสื้อแดงเยอะมากนะคนต่อต้านรัฐประหารเยอะมากแต่มันไม่มีใครสร้างเครือข่ายลงไปประกบมวลชนก็เกลื่อนกันอยู่แบบนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีประกอบสองอย่างคือหนึ่งมีมวลชนจำนวนมากมีจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณนะฮะแต่มวลชนเหล่านี้จะออกมาเมื่อมีเครือข่ายลงไปประกบนะครับก็ต้องกับมีเงินอัดฉีดมีหัวคะแนนลงไปก็เรียกว่าก็บริหารจากบนสู่ล่างที่คุณร้องหาแกนนำกันนั่นแหละครับนะครับเพราะฉะนั้นแกนนำในลักษณะเครือข่ายทางการเมืองของไทยเนี่ยมันมีอยู่แล้วหัวคะแนนนะฮะเครือข่ายแขนขาของพรรคการเมืองเนี่ยมันมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าม็อบสวนยางวันที่หกออกมาแบบเยอะนะฮะออกมาแบบเยอะโดยพร้อมเพรียงกันเนี่ยผมเชื่อว่าเอาแล้วครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับแต่ถ้าออกมากระล้อมกระแลมกระลอกกระแลกแล้วก็หายไป
ครับ ครับ
<laughs> ไม่ไม่เหมือนม็อบพลังงานนะครับ
ครับ
ต้องบอกงี้ก่อนม็อบพลังงานที่เห็นเห็นไหมฮะมันแปลกไหมครับม็อบพลังงานเคลื่อนไหวอยู่ช่วงต้นๆหน่อยนึงนะฮะแล้วพอปล่อยตัวสนธิก็หายไปเห็นไหมฮะ
ครับ
อ่าผมเชื่อว่าตรงนี้ครับการเคลื่อนไหวของม็อบพลังงานที่เราเคยเดาว่าที่เขาเคลื่อนเนี่ยเพื่อมีผลต่อการปล่อยตัวสนธิลิ้มทองกุลถ้าไม่ปล่อยม็อบนี้มันขยายไปเรื่อยเพราะฉะนั้นก็เจรจาต่อรองให้มีการประกันนะครับเพราะฉะนั้นสนธิก็เลยได้ประกันออกมาพอประกันออกมาม็อบเหล่านี้หายรจนาหายทุกอย่างหายหมดนะไม่มีแล้วม็อบพลังงานกลายเป็นตอนนี้สนธิเองหลุดจากหลุดจากคอกมาได้แล้วเสือตัวนี้ครับผมบอกว่าเสือสนธิลิ้มทองกุลนี่มันมันไม่เหมือนสุเทพนะฮะ ไอตัวนี้ไม่เหมือนสุเทพไม่เหมือนอภิสิทธิ์นะครับไม่เหมือนพุทธไม่มันกึ่งกึ่งพุทธอิสระนะฮะ แต่คนนี้สุเทพเนี่ยนะเนวินนะครับก็แล้วแต่ ไม่กลัวใครก็จริงนะแต่ในที่สุดเขายังกลัวอยู่บ้างในในคนระดับเบื้องบนเขากลัวอยู่บ้าง แต่สนธิลิ้มทองกุลเนี่ยไม่กลัวใครทั้งนั้นนะครับในแผ่นดิน นะครับเพราะฉะนั้นเขาลูกบ้าเที่ยวล่าสุด
ครับ
อย่างสุเทพเนี่ยมันมีอะไรจะเสียนะครับสุเทพมีทรัพย์สมบัติมากมายถูกไหมฮะมีตำแหน่งทางการเมืองนะฮะเนวินก็เหมือนกันมีสมบัติมีตำแหน่งมีอนาคตทางการเมืองรออยู่เหมือนกันนะฮะ แต่สนธิลิ้มทองกุลเป็นคนที่ไม่มีอะไรจะเสียครับที่เมสัน
ครับ
เขาเป็นคนไม่มีอะไรจะเสียแล้ววันนี้หนี้สินท่วมตัวนะครับสุดท้ายเนี่ยคดีความเห็นไหมฮะอยู่ในศาลไม่ใช่รอดนะเนี่ยประกันตัวออกมาเฉยๆนะ เขาหมดแล้วในชีวิต คุณกลัวคนอย่างนี้เถอะคนที่ไม่มีอะไรจะเสียเนี่ยคุณระวังให้ดีนะเพราะฉะนั้นสนธิวันนี้ผมเชื่อว่าพอออกมาไม่กี่วันก็เริ่มมีการจัดคุยกับเพื่อนนักข่าวแล้วออกมาเป็นคลิปนะฮะการแสดงความคิดเห็นโจมตีคอสชเริ่มปั้นลูกเหมือนตอนโค่นทักษิณนะครับแล้วก็พูดถึงอำมาตย์ด้วยนะฮะนะครับเหมือนตัวเองแยกออกจากอำมาตย์แต่อย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวลองดูฮะผมว่าผู้ชายคนนี้ ไม่เบาอ่ะไม่เบานะฮะคนคนนี้เขาเรียกว่า nothing to lose ครับ
ก็เป็น ครับ เป็นเป็นไปได้ไหมครับที่ว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลจะจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์ในการนำมวลชนมาต่อต้านคุณประยุทธ์ในตอนนี้
ผมตอนนี้มีการล็อบบี้กันเยอะแยะนะแน่นอนอ่ะเวลาจะรบมันต้องจัดทัพครับพี่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเชื่อว่ามีล็อบบี้มีการคุยกันนะเครือข่ายมันจะจัดอย่างไร แต่ตอนนี้เขากำลังดำเนินการตรงนี้เราก็ยังมองอะไรไม่ออกนะผลประโยชน์จะเป็นอย่างไร และผมเชื่อว่าพรรคกันยังไงก็ต้องรวมกัน นะสนธิจะต้องมาจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์ อาจจะต้องมาอยู่โต้ตอบฝ่ายอำมาตย์อีกครั้งนะครับเพราะวันนี้ค่อนข้างจะมีการแสดงความไม่พอใจหลายเรื่องโดยเฉพาะ เรื่องของการตัดสินนะฮะเรื่องของการยกฟ้องอัยการไม่สั่งฟ้องเรื่องคดีจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์ ก็มีการแสดงออกของฝ่ายฝ่ายตรงข้ามก็คือฝ่าย
ครับ
ฝ่ายอำมาตย์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับมีความเหมือนแสดงความไม่พอใจชัดเจนเลยโดยเฉพาะคุณสมจิตนะครับช่องเจ็ดนี้ออกมาโต้ตอบอย่างรุนแรงและหลายๆคนก็แสดงความไม่พอใจ ที่อัยการสูงสุดเนี่ยไม่สั่งไม่ฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันเป็นเหตุเองครับคือการไม่ฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ตอนนี้ก็ก็ตีความว่าวันสมจิตเองก็บอกว่าตกลงอัยการสูงสุดเนี่ยมันเป็นอัยการของทักษิณ หรืออัยการของรัฐบาลนะโจมตีกันอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าอัยการสูงสุดวันนี้อยู่ในบังคับบัญชาของรัฐบาลใครก็เป็นประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแล้วการที่อัยการสูงสุดไม่สั่งฟ้องคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผมผมบอกมันไม่มีเหตุผลจะสั่งฟ้อง
ครับครับ
คุณสมจิตที่โต้แย้งออกมาเนี่ยมันเป็นการโต้แย้งโดยคติอย่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะ คืออัยการสูงสุดก็ก็ทำหน้าที่ตามหลักฐานที่มีนะซึ่งหลักฐานตัวนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนว่ามีการชงลูกมาจากใคร จำได้ไหมครับทหารไปสำรวจโกดังเก็บข้าวทั้งหมดเลยแล้วก็บอกไม่หายไม่เน่าด้วย ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะ ในเมื่อมันไม่มีอะไรเสียหายมันจะมีทุจริตได้อย่างไรครับ ฉะนั้นอัยการสูงสุดก็ดำเนินการตามหลักฐานนะครับโดยมีมีสามข้อที่อัยการสูงสุด ส่งกลับไปให้พิจารณาใหม่หลายคนบอกว่าไม่ใช่ยกฟ้อง นะฮะอันนี้ไม่ใช่อ่าอันนี้ไม่ใช่ไม่สั่งไม่ฟ้องคือการสั่งไม่ฟ้องของอัยการเขาเป็นแบบนี้แหละครับ คือหมัดศาลอัยการไม่ใช่ศาลนะครับจะได้ยกฟ้องหรือไม่ยกฟ้องไม่ใช่นะ อัยการมีหน้าที่รวบรวมหลักฐานและพิจารณาว่าคดีนี้เหมาะสมที่จะยื่นฟ้องหรือไม่ นะครับมันก็เป็นแบบนี้แต่พอมันไม่พร้อมมันหลักฐานไม่พอเขาตีกลับแต่หมายความว่าคุณก็อาจจะไปหาหลักฐานเพิ่มเองแล้วมายื่นใหม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะนี่คืออัยการไม่ใช่ศาลนะศาลนี่คุณครั้งเดียวจบนะฮะแต่อัยการเนี่ยโอเคเขาบอกเออไม่ฟ้องไม่ฟ้องก็แล้วแต่ด้วยเหตุนี้นี้นี้สามสี่ข้ออ่ะแล้วแต่คุณก็อาจจะไปหามาเพิ่มตำรวจอาจจะหามาเพิ่มแล้วมาปรึกษาอัยการใหม่นะครับแล้วแต่ว่ามีหลักฐานเพียงพอแล้วจะส่งฟ้องเขาก็ส่งแต่ถ้าส่งฟ้องแล้วหลักฐานไม่เพียงพอศาลก็ตีกลับอัยการก็เสียหายครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้มันเห็นชัดเจนว่าทหารเองก็ชงออกมาแล้ว ใช่ไหมแถลงออกมาเลยว่าข้าวไม่มีเน่าแต่แปลกไหมครับ หมอวรงค์นี่เอาหลักฐานมาพิมพ์เป็นหนังสือโต้ตอบนะว่ากรณีการนำข้าว มันมีการทุจริต นะฮะสองฝั่งในตกลงไม่รู้ใครพูดจริงใครพูดเท็จขนาดนี้นะครับสังคมเริ่มสับสนแล้ว พลพรรคฝ่ายเขาเนี่ยแน่นอนประชาชนฝ่ายที่เป็นฝ่ายต่อต้านยิ่งลักษณ์หรือฝ่ายอำมาตย์เนี่ย เขาย่อมไม่พอใจในการกระบวนการตัดสินของการตัดสินใจของอัยการสูงสุดครั้งนะครับซึ่งแน่นอนนะเขาก็ต้องโยงว่าอันนี้เอื้อประโยชน์ให้กับยิ่งลักษณ์และทักษิณซึ่งอยู่ในรัฐบาล ของคสช.นะฮะแล้ววันนี้ที่สมจิตถามอัยการสูงสุดวันนี้ก็เหมือนโยนโยนไปที่มีอำนาจอะไรมากดดันหรือเปล่า มีอำนาจอะไรมากดดันอัยการสูงสุดหรือเปล่านี่คือคำถามของคุณสมจิต คุณสมจิตกำลังหมายถึงใคร อำนาจที่กดดันถามว่าวันนี้คุณทักษิณกดดันได้ไหมคุณยิ่งลักษณ์มีโอกาสมากดดันอัยการสูงสุดได้ไหม มันไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็มีอำนาจคนที่มีอำนาจวันนี้คือคสช.ใช่ไหมครับ คนที่มีอำนาจวันนี้คือรัฐบาลนายประยุทธ์จันทร์โอชาคุณสมจิตกำลังบอกว่ารัฐบาลนายประยุทธ์จันทร์โอชากดดันอัยการสูงสุด ให้ไม่รับคำอ่า อ่าสั่งไม่ฟ้องคุณยิ่งลักษณ์เหรอครับ แปลว่าคุณทักษิณกับคุณแล้วคุณยิ่งลักษณ์กับคสช.นี่เอื้อประโยชน์กันใช่ไหมครับคุณสมจิตกำลังคิดแบบนี้ครับ นี่คือความคิดของฝั่งมวลชนฝ่ายอำมาตย์ซึ่งกำลังจะเอาประเด็นนี้แหละครับปลุกระดมมวลชนขึ้นมาเห็นไหมครับศึกศึกครั้งนี้มันเริ่มกรุ่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งสามสามข้อนะที่อัยการสูงสุดที่เขาสั่งไม่ฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าสำนวนอ่า ขอโทษนะฮะก็มีสามข้อประเด็นก็คือว่าโครงการจำนำข้าวเป็นโครงการที่รัฐบาลแถลงนโยบายต่อสภาอันนี้คือคือทนายของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นคนยื่นไปเพื่อคัดแย้งนะครับของการยื่นให้ให้อัยการจะฟ้องไม่ฟ้องเนี่ยฝ่ายเราก็มีโอกาสมีประเด็นโต้แย้งนะฮะทนายของอัยการเหมือนกันก็ก็โต้แย้งไปว่าจริงๆโครงการจำนำข้าวเนี่ยเป็นนโย